ป๊านี่เป็นอะไรป๊าบอกขึ้นมาทำไมลูกไม่สนใจ ทำไมดูซิเปิดแหกปากดูดิ ซีดเซิร์ดไหมอะไรติดคอไหม เหงือกซีดไหมลิ้นน่ะ เออแล้วเป็นอะไรอ่ะไม่สนใจป๊าป๊าก็เลยงง เป็นอะไรคะ น่ะ แม่เป่าขนให้ก็ไม่ได้ทำอะไรเจ็บนี่ แล้วเมื่อกี้ก็ได้ขนมไปด้วย อ่ะอ้อนอีกอ้อนอีกดูจัง แล้วรักยังอ่ะรักยังไงคะ รักยังไงรักป๊ายังไง อาหาหรือว่าลูกง่วงไปเรียกลูกขึ้นมา โอ้ยลูกสาวลูกสาวผมยาวมากเลยค่ะตอนนี้ป๊าต้องถักเปียให้ลูกแล้วค่ะ ผมยาวมากแล้ว ดูสิ <laughs> ผมยาวเท่าเดิมแล้วนะทุกคน โอ้ยโอ้ยแล้วยังไงอีกอะคะ หอมยังอะหอมป๊าย่างหอมหอมป๊าทำไงซ้ายขวา ทำได้ไหม หอมป๊าซ้ายขวาได้ไหมดูหน้าดูหน้าบึ้งตึงเดี๋ยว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 ไปหอมป๊าซ้ายขวาก่อน ไปหอมป๊าซ้ายขวาก่อน
นี่หอมดิ
โอ้ โอ้โอ้ยแม่ลุกไม่ได้โอ้ยอ่ะเป็นไงเป็นไงโอเคยังคืนคืนปกติยัง คึกยัง เดี๋ยวคึกยัง คึกยังคะ อ่ะอีกทีหนึ่งดิอีกทีหนึ่งไปให้อีกทีหนึ่ง อ่ะไปอีกทีหนึ่งดีๆดีๆเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวโอ้ <laughs> นี่รักเหรอเดี๋ยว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 เอาถุงนี้ไป
นี่รักหรือผัก
อ้าวนี่รักหรือผักเอาไปให้ปลาให้เออ รักหรือผัก ทำไมประตูห้องน้ำมันเปิดอะปลาไม่ได้ปิดไม่สนิทเหรอหรือว่าโอปิดไม่สนิท
โอ้โห
เหรอ
ยังไม่เข้าเลยเดี๋ยวคอยคอย
ถีบตาสงายท้องเลย
คอยคอย
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวพอ
โอ้ยอยู่ๆก็เรียกลูกขึ้นมาลูกนอนอยู่หาว่าลูกไม่สนใจ ลูกไม่คึกไม่คักอะขอบคุณหรือยัง แม่กับป๊าจะไปกินข้าวแล้ว ขอบคุณยังคะ
ขอบคุณยัง
ขอบคุณป๊ายัง เร็ว
ขอบคุณก่อนเร็ว
ขอบคุณป๊าก่อน
ขอบคุณก่อน
โอ้ยเก่งอีกค่ะโอ้ยเก่งที่สุดเลยโอ้โห เห็นไหมเด็กดีก็ต้องเป็นแบบนี้เก่งมากคนสวยเก่งมากค่ะเดี๋ยวพาเพลินเฝ้าบ้านนะแม่ไปกินข้าวกับป๊าแป๊บหนึ่งนะ รู้ไหมแม่ออกไปกินข้าวกับป๊าแป๊บหนึ่งเออป๊าเก็บขนมให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป๊าลงไปก่อนค่ะ เออนะแม่ออกไปกินข้าวแป๊บหนึ่งท้องร้องขอกขอกแล้วนะคะนะคะ เก่งมากค่ะ แปรงขนได้แค่ตัวนะทุกคนที่หูยังไม่ได้แปรงนะ ดูดิกระเซาะกระเซิง คอยก่อน ขอแม่แปรงหูแป๊บหนึ่ง หูหวีแล้วนะคะ หูหวีแล้ว เรียบร้อยอ่ะอยากกินขนมอร่อยอร่อยแบบนี้นะ Dog Enjoy Healthy Snack นี่นะ นี่นะ ตัวนี้มี Prebiotic และ Probiotic ด้วยนะ อยากกินนะ ไป ไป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  อุ๊ย ไปเอาขนมให้แม่ก่อน <laughs> ไม่ใช่ พูดผิด ไปเอาน้องลามาให้แม่ก่อน น้องลามา น้องลานะ yes เก่งมาก ขึ้นไปลาวันนี้ ขึ้นไปลาวันนี้ ไม่ใช่ มาแล้ว ได้แล้ว ถูกแล้ว yes เอามา ทั้งลาทั้งปลา โอเค คอย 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 คอยก่อน คอยก่อนนะ คอยก่อน ตัวนี้คือนอกจากจะเป็นขนมแล้ว นอกจากจะเป็นขนมแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นตัวบำรุงสุขภาพร่างกายด้วย
ทำจากเนื้อไก่สดแท้ๆนะคะ ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี และปราศจากข้าวสาลีและข้าวโพดค่ะ
อ่ะ นั่งคอย เด็กสุขภาพดีและแข็งแรง ก็จะได้หัวใจสองดวงเล็กๆ จาก Dog Enjoy Healthy Snack ไปเป็นรางวัลนะคะ เขามีหลายสูตรนะทุกเอง เขามีสามสูตร โอ้ยหล่นแล้วค่ะ เดี๋ยวนี่เอาอีกหนึ่งใจพาเพลินพาเพลิน สาวน้อย Dog Enjoy ก็จะสวยๆแบบนี้นะ อ่ะ เงยหน้าขึ้น สาวน้อย Dog Enjoy ก็จะสุขภาพแข็งแรงแบบนี้นะคะ เห็นไหม ลิ้นสีชมพู จมูกสีดำ เห็นไหม เห็นไหม น้ำลายจะไหลตลอดเวลา <laughs> เพราะว่ากลิ่นหอมของขนมนะคะ
Dog Enjoy Healthy Snack ขนมหมาสุด healthy ตัวช่วยเสริมสร้างสุขภาพนะคะ มีคุณประโยชน์มากมาย เช่นเสริมสร้างกระดูกและฟัน บำรุงผิวหนังและเส้นขน และมีวิตามินและธาตุต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ เขามี สาม สูตรนะคะ สูตรกระดูกและข้อต่อ สูตรเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็สูตรผิวหนังและเส้นขนค่ะ อันนี้คือทั้งอร่อยและมีประโยชน์นะคะ ไปหาซื้อให้ลูกๆกินกันได้เลยค่ะ แม่โอใส่พิกัดไว้ให้ในแคปชั่นแล้วนะคะ ที่ Shopee Lazada หรือที่เพจของ Dog Enjoy ค่ะ
โอเค